สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ 5 สิ่งที่ไม่ควรเก็บไว้ในรถที่จอดกลางแดด หลายคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องจอดรถสุดที่รักทิ้งไว้กลางแดดเป็นประจำซึ่งความร้อนภายในรถที่เพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลให้สิ่งของบางอย่างเกิดความเสียหาย จนทำให้รถเสียหายตามไปด้วยได้ จึงขอแนะนำ5 ไอเทม ที่ไม่ควรเก็บไว้ในรถขณะจอดกลางแดด เพื่อป้องกันไม่ให้รถเกิดความเสียหาย 1. ไฟแช็ก ไฟแช็กสามารถเกิดการระเบิดได้ หากถูกแสงแดดกระทบเป็นเวลานานซึ่งแม้ว่าแรงระเบิดจะไม่สูงมาก แต่ก็พอจะทำให้กระจกหน้าแตกร้าวได้ หากถูกวางทิ้งไว้เหนือคอนโซล รวมถึงมีโอกาสเกิดเพลิงไหม้ได้อีกด้วย 2. กระป๋องสเปรย์ แรงดันในกระป๋องสเปรย์จะเพิ่มขึ้น เมื่อได้รับความร้อนสูงเป็นเวลานาน และอาจทำให้เกิดการระเบิดขึ้นได้ ซึ่งนอกจากจะมีแรงดันมาก พอที่จะทำให้กระจกแตกได้ทั้งบานแล้วสารเคมีภายในกระป๋องยังกระจายไปทั่วทั้งรถ จนทำให้เกิดความเสียหาย ยากที่จะฟื้นฟูให้กลับมาใหม่ปิ๊งเหมือนเดิม 3. แบตเตอรี่สำรอง แบตเตอรี่สำรองส่วนใหญ่จะเป็นชนิดลิเธียมไอออน ซึ่งสารลิเธียมในแบตเตอรี่เป็นโลหะที่ไวต่อปฏิกิริยาทางเคมี อาจทำให้เกิดการลัดวงจรเมื่อเจอความร้อนสูงมาก แม้ไม่ได้ใช้งานหรือชาร์จอยู่ก็ตาม ยิ่งแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่มาก ก็ยิ่งทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นตามไปด้วย 4. โทรศัพท์มือถือ นอกจากความร้อนอาจทำให้วงจรภายในโทรศัพท์เกิดความเสียหายได้แล้วนั้น แบตเตอรี่ในโทรศัพท์อาจเกิดการระเบิดได้เช่นกัน โดยเฉพาะโทรศัพท์ที่เปิดใช้งานทิ้งไว้ อาจมีการส่งข้อมูลแบบ Background Data ที่ทำให้ความร้อนโทรศัพท์เพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อการระเบิดมากขึ้นได้อีก 5. แผ่นยางกันลื่น แผ่นยางกันลื่นสำหรับวางโทรศัพท์ ที่มักวางไว้เหนือแผงคอนโซล แม้ว่าจะไม่เกิดการระเบิดเหมือนข้ออื่นๆที่ผ่านมา แต่อาจจะละลายติดไปกับคอนโซลได้ หากได้รับความร้อนเป็นเวลานาน ทางที่ดี หากจำเป็นต้องเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้บนรถ ก็ควรเก็บไว้ในจุดที่ไม่โดนแสงแดดโดยตรง เช่น กล่องเก็บของคอนโซลหน้า ใต้เบาะที่นั่งและอื่นๆเป็นต้น จะช่วยลดความเสี่ยงลงได้บ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง 5 สิ่งไม่ควรเก็บไว้ในรถที่จอดกลางแดด ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ